คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันพุธที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่หก นะครับแต่ถ้าว่าไม่มีวันแรงงานนะถ้าออกจริงๆก็เจ็ดครั้ง นะครับเพราะวันที่หนึ่งวันแรงงานไม่ออกนะครับก็ออกก็นับนับหนึ่งใหม่นะครับก็เป็นหก ข้อสอบของเรานะครับอยู่ที่นะครับแนวทางข้อสอบลาวพัฒนาสี่ หก แปด หก สี่ เก้านะครับบางที่เอาสี่หกนะครับเป็นเกณฑ์ล่างบางที่เอาหกแปดนะครับบางที่เอาแปดหกนะครับสำหรับสี่ หก เก้า เก้า หก สี่บนด้วยกันนะครับงวดนี้ชุดวินของมังกรทองก็แตกสามตัว นะครับก็พี่น้องก็ได้คอมเมนต์เข้ามาอยากชมชุดวินนะครับอยากจับคู่ชาววินนะครับแตกสามตัวนะครับชุดตารางวันก็ขอแสดงความยินดีแอดคิมก็ได้อยู่ที่หกนะครับก็ผ่านอยู่นะครับหก สี่ นะครับเจาะได้หก เจ็ดนะครับบางที่เอาแปด หกนะบางที่เอาหก สี่นะครับ อ่าก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็ได้คอมเมนต์กันเข้ามาท้ายคลิปอยากชมสูตรของมังกรทองนะครับเข้าทั้งรัฐบาลไทยนะครับเข้าทั้งลาวพัฒนานะครับ ก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันจะใช้สูตรมังกรทองนะครับคำนวณรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสูตรนี้แอดก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับ ตอนนี้ก็สี่สิบแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมานำเสนอมาออกอากาศ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับก็จะเป็นตารางวันนะครับก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลขออกวันไหนแอดมินคิมนำโชคพารวยคำนวณวันนั้นนะครับออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกวันอังคารก็คำนวณวันอังคารออกวันพุธก็คำนวณวันพุธออกพฤหัสก็คำนวณพฤหัสออกวันศุกร์ก็วันวันศุกร์ออกวันเสาร์ก็คำนวณวันเสาร์ออกวันอาทิตย์ก็คำนวณวันอาทิตย์นะครับเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเก้าศูนย์สามมานะครับผมเลขวันอังคารนะครับที่สิบหก ศูนย์สามสามศูนย์เลขสามหัวตารางด้วยนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับเก้าหกสี่สี่หกเก้ามานะครับแอคคิมจับหกเจ็ดบางหกเจ็ดนะบางที่หกแปดนะเป็นเกณฑ์ล่างนิดเดียวแอคคิมจับได้หกกับเจ็ดนะครับก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับหกสี่สี่หกอ่ะก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับต่อไปเป็นวันพุธนะครับก็จะมีเลขสี่เลขแปดเลขสองเลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่งกับเลขศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกันนะครับผมนะครับแอดก็จะคัดลงตารางนะครับสำหรับชุดวินนะครับจากสูตรของเรานะครับชอบก็ตามนะครับที่คัดออกมาได้ก็จะมีเลขศูนย์เลขสี่เลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับสำหรับชุดวินในตารางนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับสูตรออกมาได้มากที่สุดนะครับเน้นเน้นรูดนะครับอยู่ที่เก้านะครับสายรูดสายวิ่งนะครับวิ่งเก้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเด่นเก้า เก้านะครับแอดก็จะเจาะให้สามคู่นะครับเจาะไม่เยอะเนาะเจาะเยอะเดี๋ยวพี่น้องบ่นนะครับก็จะเจาะให้ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าแล้วก็อ่าสี่เก้าห้าเก้านะครับสำหรับเหรียญเก้าจะเจาะประมาณนี้นะครับหรือพี่น้องจะจับเป็นศูนย์เก้า สี่เก้า หนึ่งเก้า แปดเก้า ห้าเก้าก็ได้นะครับตามนั้นนะครับอ่าแอดก็คัดออกมาได้ประมาณนี้เม็ดเดียวเน้นๆอยู่ที่หนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่กลัวนะครับก็อย่าลืมชุดรองนะครับเม็ดเดียวเข้ามันก็คือเสียวนะครับอย่าลืมชุดรองนะครับแอดคิมเน้นเลยอย่าลืมชุดรองบางทีก็มาตัวรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับเม็ดเดียวเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดเลยนะสำหรับพี่น้องชุดรองนะครับอันนี้คือรองอ่าถ้าไม่ชอบเก้าจะรองให้อยู่ที่แปดนะครับจะมีศูนย์ แปด แปด สี่ แปด ห้านะครับอ่าแปด สี่แล้วก็แปด เก้าหรือพี่น้องจะจับเป็นศูนย์ แปด แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เก้าก็ได้นะครับถ้ากลัวหลุดนะครับแอดจะคัดเอาให้ประมาณนี้นะครับชื่นชอบด้วยค่อยตามนะครับสำหรับพี่น้องไม่ชื่นชอบแปดนะครับตัวสุดท้ายคิมจะรองให้นะอ่ารองอยู่ที่นะครับสี่นะครับก็จะมีศูนย์ สี่ นะครับศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สาม สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สี่นะครับประมาณนี้หรือพี่น้องจะจับเป็น สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า ก็ได้นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบจับคู่จับวินนะครับแอดก็คัดออกมาได้ประมาณนี้ นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินคัดออกมาให้หรือว่าเจาะออกมาให้นะครับก็สามารถประกบคู่ประกบวินได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับสามตัวสี่ตัวนะครับแอดก็จะเจาะให้สี่คู่นะครับก็จะมีศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ นะครับแปด ศูนย์ สี่ เก้า นะครับสอง เก้า อ่าไม่ใช่สินะครับห้า เก้า สี่ สาม นะครับก็จะเป็นหนึ่ง เก้า แปด เก้านะครับสี่คู่พอนะครับสำหรับ สามตัวสี่ตัวนะครับคัดออกมาให้ประมาณนี้นะครับชื่นชอบด้วยค่อยตามนะครับ แอดก็คัดออกมาได้ประมาณนี้สำหรับเบิ้ลนะครับแอดก็จะให้นะครับตามตัวอักษรเก้า เก้า แปด แปด สี่ สี่ สำหรับใครอยากได้มากกว่านี้นะครับแอดก็จะส่งเข้าไปทางห้องกลุ่มของเราหรือว่าห้องไลน์กลุ่มนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจก็แอดไลน์กลุ่มเข้าไปนะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยถ้าชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปใหม่ๆนะครับคลิปต่อไปที่แอดมิน คิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้เลขวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างนะครับชอบเลขวิ่งบนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ